พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าหมอลำแต่ละคณะนั้นดีไปคนละอย่างคนละแบบแตกต่างกันอยู่บ้างการละเล่นแต่ละวง แต่ก็คงสืบไว้เอกลักษณ์เมืองอีสานขนานนามคนยอมรับแม่นหมอลำเรื่อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนพี่น้องมื้อนี้ผมสายฝนมนต์สวรรค์นะครับ อยากสิมาฝากพี่ฝากน้องบ้าน เอ บี และก็พี่น้องแฟนคลับเจ้าภาพศรัทธาซอยอุ้มชูหมอลำน้องใหม่อีกจักคณะหนึ่งแหน่พี่น้องนั่นคือคณะเสียงกังวาน เป็นหมอลำปีแรกพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นน่ะก็เดินสายบันเทิงมาโดนเลยล่ะหัวหน้าผู้นำทีมงานก็คือพระเอกวุฒิสลาวุฒิเสียงกังวานพี่น้อง ซึ่งสำนักงานเพิ่นตั้งอยู่บ้านสาแก้วอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ยามซ้อมผมก็ได้ไปกำกับการแสดงอยู่นะครับ และช่วงบางนึงหันนะครับก็ออกงานนำเพิ่นไปเบิงงานว่าเป็นจังไดน้อหมอลำนี่ไปเบิงปรากฏว่านะครับเจ้าภาพก็ให้ความสนจิตสนใจมักทางด้านลำแต่ว่าเรื่องการโชว์การอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ถึงรุ่นพี่เขาแต่ว่าไม่ได้เสียหาย ก็ดูในระดับหมอลำปานกลาง เปรียบเทียบกับคณะที่เพิ่นดังแล้วคณะใหญ่บ่ได้ คือคอยไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ถิ่มเรื่องลำเรื่องลำผมเป็นหยังผมจึงนำเบิงเสียงกังวานผมอยากให้หมอลำซุมื้อนี้นะครับอนุรักษ์หมอลำไว้นะครับอนุรักษ์หมอลำไว้นำเตยไปนำอนุรักษ์หมอลำไปนำเล่นให้เขาถึงบทถึงบาท และก็ขอชมเชยศิลปินเพิ่นนะครับ มีแต่ผู้ที่ตั้งใจใส่งานนะครับและก็มีแม่ครูที่ลงจากระเบียบนะครับหมอลำเพชรชลาน้อมวาลีมาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในหันนะครับค่อยแนะนำเอ่อบอกเรื่องร้องเรื่องล่ำกับหมอลำฝ่ายยิ่งฝ่ายซ้ายนะครับและก็มีพระเอกนะครับฟิล์มณัฐนันท์เป็นคุณหมอนะครับอยู่ร้อยเอ็ดนะครับเป็นคุณหมอกายภาพบำบัดนี่ละ และก็ยังมีนางเอกทัศพรท่องจันทร์พี่น้องรับบทเป็นนางเอก นางเอกเนี่ยตัวเดียวกันกับนางลายล่ะพี่น้องเป็นคนสดิ่ง <laughs> แต่ก็ยังมีแหม่มดารากรนะครับซึ่งเป็นเมียของท่านยาอาสยามผู้ว่าที่เป็นพระเอกหมีงามดีนะครับเป็น พ่อหน้า พระเอกหมีงามดีพี่น้องเบื้องเรื่องนี้คนต้องติด <laughs> เพราะว่าบทหนักนะครับและก็ตัวละครนี่ ผมเขียนใส่เรื่องกับผู้เล่นนะครับ ถ้าหากว่าทีมนี่บุกเบิกไปได้ดีนะครับมีงานเข้ามาเรื่อยๆ หมอลำก็สิคอยทยอยเข้ามาหาหมอลำมาอยู่ก็สิง่ายนะครับแต่ว่าปีนี้งานก็บ่ขี้ร้ายดอกกำลังเข้ามาเจ้าภาพก็เข้ามาเห็นเพิ่นอัปเดตอยู่เว้าง่ายๆนะครับเว้ากันสาสั้นๆสรุปกันสาง่ายๆฝากเนี่ยเด้อพี่น้องเจ้าภาพศรัทธาราคาเริ่มต้นที่แสนห้านะครับหมอลำคณะเสียงกังวานนะครับวุฒิสราวุธนะครับมีอีหยังกติดต่อไปทาง เฟซบุ๊กของวุฒิสราวุธเสียงกังวานนะครับ พี่น้องติดตามเพจเพิ่นนำ เพจหมอลำคณะเสียงกังวาน ผมสายฝนมนต์สวรรค์นะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังของการ แต่งก่อนร้องก่อนล่ำนะครับก็อยากให้หมอลำนี่มีการมีงานนะครับ ก็เลยซอยเขาเอิ้นว่าเบ้าโห่โปข่าวนะครับ ฝากพี่ฝากน้องฝากพี่น้องชาวบ้านเฮานะครับ เจ้าภาพศรัทธามีงานใหญ่งานหน่อยก็ซอยสนับสนุนกันเนี่ยเด้อนะครับ และที่ลืมบ่ได้ ฝาก พี่น้องบ้าน เอ บี น้ำแน่นะครับ ซอยกันถือว่าซอยผมนำนะครับ เป็นผลงานการประพันธ์ของผมนะครับ ขอบคุณครับ
ด้วยความเป็นห่วง ผัวใหม่มานอนได้ กายมาป่า บ่อยู่ ในวันแล้ว เจ้าว่าผัวเมียสอนเอากันมา ก็เป็นห่วง